สวัสดีนะคะทุกๆคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำแยมสตรอเบอรี่จากเครื่องทำขนมปังอัตโนมัตินะคะ ก็นี่อุปกรณ์ของเราก็จะมี เอานี้ใส่เข้าไปมาดูใกล้ๆค่ะ มันจะต้องวาง เบี่ยงอย่างนี้เล็กน้อยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้ออกก่อน อันนี้คือที่ใบพัดของมัน แล้วเราก็ หมุนมาตรงนี้ให้มันตรง เออ เนาะ แล้วเสร็จแล้วก็ใส่ใบพัดเข้าไปนะคะ เขาจะมีล็อกของเขาอยู่ นี่ใส่เข้าไป แล้วเสร็จแล้วเราก็จะใส่สตรอเบอรี่ อันนี้นะคะ มาดามไปเอาสตรอเบอรี่มาจากแมคโคร เป็นถุงสำหรับหนึ่ง อ่า หนึ่งกิโล แต่ว่าเขาจะมีถุงแยกแบบนี้ให้ เพื่อความสะดวกนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้หมดทั้งหนึ่งกิโล ดังนั้นเราก็ค่อยๆแบบนี้ค่ะ ตัดไป วันนี้ใช้แค่สามถุง ไปเลย อุ้ยสามถุงจะมากไปหรือเปล่า ถุงหนึ่งก็สองร้อยกรัมนะคะ นี่ โอ้อันนี้ก็จะเต็มแล้วนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไร อันนี้มันยังแข็งอยู่ ดังนั้นเดี๋ยว เราใส่เข้าไป เดี๋ยวมันก็ยุบค่ะ นี่ อันนี้ประมาณหกร้อยกรัมเนาะ แล้วก็ ลืมค่ะ <laughs> ใส่น้ำตาลเข้าไปนะคะ หนึ่งกิโล เอ่อ หนึ่งถ้วย ใครชอบหวานมากก็ใส่มาก ใครชอบหวานน้อยก็ใส่น้อย มาดามใส่แค่นี้ บางคนก็จะใส่มะนาวเข้าไปด้วย แต่เราไม่ใส่ค่ะ เราไม่ชอบ แล้วก็ใส่ น้าไอใส่เกลือเข้าไป อันนี้เกลือของมาดามทำไมสีนี้ เกลือเป็นเกลือฮิมาลัยนะคะ ใส่เข้าไปหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ ปิด และ เสียบปลั๊ก เราก็มาดูนะคะว่า เฮ้ย ฉันจะทำแยมมันจะต้องเป็นเมนูไหน เราก็พอเปิดขึ้นมานะคะ มันจะขึ้นหมายเลขหนึ่งแบบนี้ให้ มาดูใกล้ๆนะคะ เพื่อจะเห็นตรงนี้ เราก็ไปที่เมนูที่สิบสี่นะคะ อันนี้บวกลบขึ้นลง นี่ อันนี้คือขึ้นเนาะ ทีละหนึ่ง ทีละหนึ่ง เราก็ไปเบอร์สิบสี่ มันจะใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีนะคะ เราก็กดปุ่ม สตาร์ท ตรงสีแดงตรงนี้เลยค่ะ อันเนี้ยเขาจะ ติ๊กก็คือว่าต้ม จะได้ยินเสียงแบบติ๊กเบาๆนะคะ แล้วเรามาดูข้างในค่ะ มันต้มอยู่มันยังไม่ทำอะไร เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาดู process ต่อไปนะคะ มันหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีใช่ไหมคะ พอสิบสองนาทีตรงเนี้ยเห็นข้างล่างแดงๆไหมคะ มันก็เริ่มต้ม เดี๋ยว รอดู section ต่อไปนะคะ อีกห้าสิบห้านาทีนะคะ นางก็จะเริ่มหมุนเริ่มปั่นเริ่มกวนนะคะ ให้เป็นแยม เดี๋ยวมาดูทีหลังนะคะ จบโปรแกรมแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ให้นะคะ เดี๋ยวมาดู เนี่ยค่ะ มันก็ยังเป็นชิ้นเป็นอันอยู่ หรือว่าก็จะเป็นเหลวๆ แต่ว่ามาดามว่ามันเหลวไป เดี๋ยวเราจะเอาอีกสักหนึ่งรอบนะคะ ก็ตอนนี้มาอยู่ที่โปรแกรมที่หนึ่งนะคะ ก็เพิ่มไป ไปที่ สิบสี่ ก็ หนึ่งจุดสอง ชั่วโมงเหมือนเดิม แล้วก็กดปุ่ม สตาร์ท นางร้อนเกินไปค่ะ H H H แบบนี้แสดงว่านางร้อนเกินไป ดังนั้นต้องให้นางพักสักครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยกลับมาใหม่นะคะ อ่า เสร็จโปรแกรมแยมสองรอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันค่ะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง นี่ก็ยังเป็นลิควิดอยู่เนาะ แต่เราก็เดี๋ยวรอให้ให้ให้เย็นกว่านี้อาจจะดีกว่านี้นะคะ นี่หอมมากๆ เดี๋ยวตอนนี้ยังร้อนอยู่เนาะ เดี๋ยวให้ดูสี แดงสะใจแค่ไหนนี่เลยจ้า จ้า ใส่แยมใส่ขวดแล้วนะจ้า ก็จะได้หนึ่งขวดนี้เต็มๆเห็นไหมจ้า นี่ เดี๋ยวก่อน ขนมปังก็ทำเองนะจ๊ะ จากเครื่องนั่นนะจ้า ชิมให้ดูนะ เนื้อก็จะ ตอนนี้มันยังร้อนอยู่นะ แบบยังแต่อยากจะกินโชว์ เดี๋ยวมาดูกัน อยากโชว์นะคะนี่ค่ะ อืม หอม มันแบบเปรี้ยว หวาน สูตรนี้ลงตัว ใส่เกลือหนึ่งช้อนชานะจ๊ะ อร่อยจ้า ตามได้นะจ๊ะ